สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการอัปเดตราคาข้าวนะครับ ประจำวันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับ 2565 นะครับ วันนี้เป็นราคาข้าวแห้งนะครับ ความชื้นไม่เกิน 15% นะครับ เป็นราคากลางนะครับของแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่นะครับครับ ราคาเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ มาเริ่มที่ข้าวเปลือกเจ้านาปีนะครับ ปี 2565/66 จังหวัดนครสวรรค์ ราคา 9,200 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดพิจิตร 9,100 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 9,000 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดพิษณุโลก 9,200 บาทถึง 9,300 บาท จังหวัดสุโขทัย 9,000 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 9,100 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 9,300 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 9,400 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดชัยนาท 9,300 บาทถึง 9,500 บาท จังหวัดอุทัยธานี 9,000 บาทถึง 9,300 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 9,400 บาทถึง 9,600 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 9,000 บาทถึง 9,200 บาท จังหวัดลพบุรี 9,100 บาทถึง 9,300 บาท จังหวัดนครนายก 9,200 บาท จังหวัดปทุมธานี 9,200 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดนครปฐม 9,200 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดอ่างทอง 9,300 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดราชบุรี 9,300 บาทถึง 9,400 บาท จังหวัดอุทัยธานี 9,000 บาทถึง 9,300 บาท นี่ราคาก็ไล่เลี่ยกันนะครับ แต่ละจังหวัดนะครับ มาที่ข้าวหอมมะลินะครับ ปี 2565/66 นะครับ วันนี้ราคานะครับก็มีแต่ปรับลงนะครับ ไม่มีปรับขึ้นเลยนะครับ มาที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ราคา 13,200 บาทถึง 14,000 บาทนะครับ อันนี้ราคานะครับปรับลดลง 300 บาทนะครับ จังหวัดนครราชสีมา 13,400 บาทถึง 13,800 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,300 บาทถึง 13,500 บาท อันนี้ราคาก็ปรับลดลง 200 บาทนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ 13,600 บาทถึง 14,200 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 14,000 บาทถึง 15,700 บาท อันนี้ราคาก็ปรับลดลง 200 บาทเหมือนกันนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด 15,000 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 14,400 บาทถึง 15,200 บาท จังหวัดยโสธร 13,160 บาทถึง 13,670 บาท อันนี้ราคาต่ำสุดนะครับ ปรับลดลง 280 บาทนะครับ ราคาสูงสุดปรับลดลง 360 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 12,900 บาทถึง 14,200 บาท จังหวัดนครพนม 12,000 บาทถึง 13,700 บาท จังหวัดขอนแก่น 13,200 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดสกลนคร 13,500 บาทถึง 14,600 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 14,100 บาทถึง 14,800 บาท จังหวัดอุดรธานี 12,500 บาทถึง 13,800 บาท อันนี้ราคาสูงสุดนะครับ ปรับลดลง 200 บาทนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภู 13,500 บาทถึง 14,100 บาท อันนี้ราคาปรับลดลง 200 บาทนะครับ จังหวัดหนองคาย 13,500 บาท และจังหวัดมุกดาหาร 10,500 บาทถึง 15,000 บาท ครับ มาดูข้าวหอมมะลินะครับ ทางโซนภาคเหนือภาคกลางบ้างนะครับ มาเริ่มที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ราคา 13,000 บาท ถึง 13,500 บาท จังหวัดเชียงราย 13,500 บาทถึง 14,100 บาท อันนี้ราคาต่ำสุดนะครับ ปรับเพิ่มขึ้น 500 บาทนะครับ จังหวัดพิษณุโลก 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 13,000 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดลพบุรี 12,400 บาทถึง 12,900 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 12,000 บาท จังหวัดลำปาง 13,500 บาทถึง 14,100 บาท จังหวัดพิจิตร 12,700 บาทถึง 13,800 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 12,900 บาทถึง 13,500 บาท และจังหวัดแพร่ 12,500 บาท ราคาข้าวหอมมะลินะครับ ก็ลดลงทุกวันเลยนะครับ มาต่อที่ข้าวเปลือกปทุมธานีนะครับ นาปี ปี 2565/66 นะครับ จังหวัดลพบุรี ราคา 9,900 บาทถึง 10,300 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 10,300 บาทถึง 10,400 บาท จังหวัดชัยนาท 10,000 บาท จังหวัดอ่างทอง 9,700 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 10,200 บาทถึง 10,500 บาท จังหวัดราชบุรี 10,300 บาทถึง 10,400 บาท จังหวัดปทุมธานี 10,700 บาท จังหวัดนครนายก 10,400 บาท อันนี้ราคายังคงที่นะครับ มาดูข้าวเปลือกเหนียวนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนะครับ นาปี ปี 2565/66 นะครับ จังหวัดขอนแก่นราคา 11,000 บาทถึง 12,400 บาท อันนี้ราคาสูงสุดนะครับ ปรับเพิ่มขึ้น 200 บาทนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ 11,000 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดสกลนคร 10,800 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 11,200 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดนครพนม 10,500 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 11,800 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 8,600 บาทถึง 10,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 10,000 บาทถึง 10,500 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 11,000 บาท อันนี้ราคาปรับลดลง 500 บาทนะครับ จังหวัดหนองคาย 11,500 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 8,500 บาทถึง 10,500 บาท และจังหวัดลำพูน 10,300 บาทถึง 10,400 บาท อันนี้ราคาก็ปรับลดลง ราคาต่ำสุดนะครับ ปรับลดลง 400 บาทนะครับ ราคาสูงสุดปรับลดลง 800 บาทเลยนะครับ ครับ มาดูข้าวเหนียวเมล็ดคะบ้างนะครับ ข้าวเหนียวเมล็ดคะนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ราคา 9,800 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดนครพนม 10,000 บาทถึง 10,200 บาท จังหวัดหนองคาย 10,500 บาทถึง 11,000 บาท จังหวัดลำปาง 10,300 บาทถึง 10,900 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 7,500 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 7,000 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดน่าน 8,900 บาทถึง 9,000 บาท จังหวัดแพร่ 10,500 บาท อันนี้ราคาปรับลดลงจากเดิม 500 บาทนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ 11,500 บาทถึง 12,000 บาท และจังหวัดเชียงราย 9,400 บาทถึง 11,000 บาทนะครับ นี่ราคาข้าวเหนียวเมล็ดคะนะครับ ครับ สำหรับราคาข้าววันนี้ครับ ราคาก็ปรับลดลงหลายรายการเลยนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆ ท่านพี่ๆ ท่านไหนนะครับ มีข้อมูลราคาข้าว ไม่ว่าจะเป็นราคาข้าวแห้งข้าวสดครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ